โอ้ ไป
ฮะ หยัง
ก็ยังไปกินที่เสี่ยงสั่งมาเสียดาย
พอละกะอิ่มแล้วเหรอมันล้ำพอละเดี๋ยวจะไปทำงานต่อ มันบดีเดี๋ยวเต็มปากเต็มคอ
เสียดายของ
โอ้ไปเสียดายมันไปเสียดายสักอย่างอะ
เอออันไอห่อหนึ่ง
ฮะ
น้อง
อ๋อ
นี่ทำครับ
ดีไปว่ะ หอมอย่างน้อยเดียวไอ้เอาไปเอาไป
เอ้ยให้อย่าไปหื่อหมา น้องวันนี้ขึ้นมาวันนี้ลูกให้อย่าบอกเป็นอย่างเป็นอย่าง อ่าอันนี้เดี๋ยวเอาห่อให้ไอ้ปิ๊กบ้านเนอะ
ค่ะ
ครับอ่าตับส้มนี่แยกไปห่อหนึ่งเนาะ แคบหมูนี่แยกแยกแยกเข็มห่อหนึ่งเนอะ
ค่ะ
เนอะ
โอ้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 จะไปยากไปเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนละ
อ่ะ นี่ยัง
จะเอาไปหยังจะเอาไปหยังหอหยัง
ไอ้จะไปหื่อหมา
เอ้าแม่แห่ที่ไหนกินตำส้ม
เออ
อุ้ยเงียบไปเลย
แต่หมามักง่ายกินตำส้มอ่ะ
อุ้ย
เออ
เงียบไปเลย
อ่ะอ่ะ เจ้าเจ้าโอเคค่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเงียบไปเลย